สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจัดในยุค 90 สักเพลงแล้วกันนะครับ
ตัวนี้เนาะเป็นตัว ส่งมาซ่อมเนาะ อาการก็คือโดนน้ำ ประมาณ2นาที น้ำได้เข้าไปในช่อง ลำโพงเสียง เบาครับ สวิตช์เปิดได้ปกติ ไฟแบตขึ้นปกติ ลองดู AIWA นะครับ Retro 2 เชื่อมต่ออยู่
ว่าเป็นคนไม่มีน้ำยา ไม่อยากให้ใคร เขาดูถูก เยี่ยงสุนัขเกตมองพื้น
อ๋อเหมือนแบบ คือเหมือนนั้นฝืดไปเลยครับเหมือน volume แบบ
หัวใจบ้าบิน
เหมือน volume ฝืดไปเลยแต่ว่ามันก็ยังดังนะ
เพียงได้เห็น
เดี๋ยวแกะดูดีกว่าเนาะนะครับ
ฉัน
จะทนอย่างนี้อีกต่อไป เป็นเธอ โอเคนะครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับแกะร้อยแล้ว ก็แกะพยายามอย่าให้มันมีรอยนะครับแกะไม่ให้มันงอไม่ให้อะไรใช้น้ำยา หยอดนิดนึงนะครับ ไม่มีรอย เราใส่น้ำยาแล้วให้เราใส่หยอดน้ำยาเอาแผ่นออกนะครับรอให้มันแห้งนิดนึงนะครับ ว้าวไม่มีอะไรนะตัวนี้เนาะอ๋อโดนน้ำบนก็น่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ ชุด volume ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราแกะมาแล้วก็ ลองตรวจเช็คดูเนาะอันไหนแก้ได้เราแก้ไปเนาะ เดี๋ยวผมลองเช็คดูให้เนาะผมคิดว่าน่าจะเพราะมันมี volume เนี่ย volume main เนี่ยมันฝืดๆเนาะผมว่าหน้ามันน้ำจะเข้าแล้วต้องเช็คดูแหละ โอเคนะครับผมนะฮะนี่นะครับเพื่อนดูนะครับสาเหตุที่แบบว่า มันมีปัญหาเรื่องเสียงเนาะ นี่นะครับเพื่อนดูนะครับโอ้โห นี่นะฮะผุหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ main volume นะ คือมันแบบ ทุก volume เลยนะฮะนี่นะฮะแบบผุหมดเลยนะ เดี๋ยวจะต้องหาเพราะว่าถึงว่า volume มันฝืดๆ เดี๋ยวลองจะหา เดี๋ยวสั่ง volume มาลองเปลี่ยนดูเนาะนะครับ อันนี้ง่ายเนาะไม่มันหมูนะ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนของ volume โดยเฉพาะเนาะไม่ได้ไปเกี่ยวกับเมนบอร์ดหลักเนาะก็คือเราทำในส่วนของ volume ชุดนี้เท่านั้นเนาะ น่าจะจบแบบสวยหรูนะครับนี่ นะครับผุหมดเลยอ่ะ นี่ครับผุหมดเลยอ่ะ จุดเลยอ่ะโอ้โห โอเคเดี๋ยวลองดูกัน
ใจของคนไว้ความ
โอเคนะครับผมเรียบร้อย
สิ่ง รอยเมฆพกฝันเพียงชั่วยา
แล้วนะครับ
ม ทำบางคืนไม่กล้าเมาแต่คืนนี้เราไม่เมาไม่ได้ เพราะความ สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ สิ่งที่หวังค้างคาในใจ ร้องเพลงรอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ในหัวใจ เธอไม่เคยมีฉัน โง่จริงหนอที่รอความหวังอย่างนั้น ทั้งคืนและวัน ได้เจอแค่ความว่างเปล่า สาย
โอเคนะครับผมเรียบร้อย
เห็นว่าเธอมีใครใครมาตามมาเอาใจให้ใครทุกคนชอบเธอ เขา มารอมาคอยเจอ จนหมดใจ
Sometimes I fall, I slip, yeah. Walk inside me more like you, yeah. Not to put the